ในขณะที่เมื่อคืนเข้าบ้านมาก็สังเกตบริเวณรอบๆบ้านเนี่ยมีเห็ดขึ้นแต่เห็ดอันนี้จะกินไม่ได้นะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเห็ดพันธุ์อะไร เห็ดที่ขึ้นเนี่ยก็หลายดอกอยู่เหมือนกันนะคะ ทุกคนแต่จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป จะเป็นสีขาวๆทั้งนั้นเลยเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะคะ ว่าเป็นลักษณะแบบไหน ช่วงนี้เห็นหลาย ๆ คนเข้าป่าหาเห็ดเผาะดีจังเลยค่ะ ทุกคนเห็นแต่ละคนเจอกันเยอะมากเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็กิโลละแพงด้วย ใครรู้ว่าเป็นเห็ดพันธุ์อะไรบอกหน่อยนะคะ ทุกคนรู้แต่ว่ากินไม่ได้เนี่ยค่ะ จะมีแบบนี้หลาย ๆ ดอกเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ อีกแบบที่เจอจะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนดอกสีขาวๆเหมือนกันมีเยอะเหมือนกันนะคะ แบบนี้น่าจะกินไม่ได้น่าจะมีพิษนะคะ ทุกคน อันนี้ที่เขาขึ้นน่าจะเกิดจากความชื้นฝนตกแบบนี้ค่ะ เลยเกิดขึ้นเยอะมากเลยค่ะ ตามมาดูกันเลยค่ะ เสียดายจังเลยที่กินไม่ได้ ตอนแรกก็เจอแค่ดอกสองดอกนะคะ ทุกคน ทีนี้ก็เดินหาเอาไฟฉายส่องรอบบ้านเลยค่ะ ก็เจอขึ้นตรงนั้นขึ้นตรงนี้แตกต่างกันออกไปนะคะ เนี่ยค่ะ ทุกคนดูค่ะ พอเดินรอบบ้านเห็นเห็ดขึ้นเยอะเอาไฟฉายส่องอะค่ะ ไปทั่วทุกมุมเลยค่ะ ทุกคนแต่เห็ดจะมีลักษณะแตกต่างออกไป ซึ่งเราก็สงสัยอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ยค่ะ ทุกคนมาดูตรงนี้ค่ะ พอเดินมามุมนี้มืดมากเอาไฟฉายส่องจะเห็นเห็ดที่เป็นลักษณะแบบนี้ลักษณะแปลกๆ จะเป็นกลมๆเหมือนโฟมเลยค่ะ ทุกคนจะมีเล็กบ้างใหญ่บ้างแตกต่างกันออกไปสำหรับวันนี้ก็เจอเห็ดสามแบบสามลักษณะแตกต่างกันออกไปนะคะ ทุกคนถ้าใครรู้ว่าเป็นเห็ดพันธุ์อะไรก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยนะคะ รู้แต่ว่ากินไม่ได้